อ้าวตอนนี้หลวงพ่อกำลังจะพาพวกเราไปดูพระใหญ่นะจ๊ะ
ไปตัวมาก มากนี่
เนี่ยหลวงพ่อ
เร็วเร็ว
ให้มาบอกบุญญาติธรรมใครอยากอายุยืนทำสร้างถนนนะคะเพื่อจะให้ นี่ หลวงพ่อเป็นผู้นำเลย วัดป่าหนองแซงจ้า
นำด้วย
ว่า
อืม ตะวันยอแสงจ้าตะวันยอแสงสวยมาก
อืม หลวงพ่ออายุจะเก้าสิบแล้วนะคะ ลูกศิษย์ลูกหา
ตาม ตามเลยตะวันยอแสง
โอเค นะจ๊ะ ค่ะวันนี้มาทำบุญให้คุณแม่เกิดฟ้านะคะ ราดหน้าเจ้าเก่าแต่ไม่แก่นะคะ ตอนนี้แม่น้อยกับอาจารย์กำลังแพ็คไว้เพราะว่าพระวัดป่าเรามีทั้งหมดสิบกว่ารูปนะคะ
สีสี่
อ่ามาดูราดหน้าเจ้าเก่าแต่ไม่แก่นะคะ ถ้ามีทำโรงทานเมื่อไหร่นะคะร้านวิภาวดีจะต้องเป็นราดหน้าใช่ไหมเจ้าเก่าแต่ไม่แก่ อันผู้เฮ็ดก็ยังคือเก่าอยู่บ่เฒ่าบ่เป็นนะเจ้าเนาะ แล้วก็บ่ใหญ่แล้วก็บ่น้อย <laughs> อายุเท่าเดิมนะคะ อ่าอันนี้ผู้กินกลับนะคะ จ๋า อ่าต้องย่องต้องย่องค่ะคุณแม่ เจ้าเก่าแต่ไม่แก่นะคะ เห็นไหมคุณแม่ก็น้ำพริกไงคุณแม่เจติ๋มนั่นไหนดูดิ
อาชีพเดิม
เห็นไหมเนี่ยอาชีพเดิมเป็นหน้าที่แจ่วนะคะ
อาชีพเดิม อาชีพเดิมอาชีพ
สาธุค่ะคุณแม่
วาทนาสี เลสเนจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรมา วัฏันติอายุวันโนสุขัง อา ลังอาดาสิเมอากาสิเม ยาติมิตาสขาจเม เปตานังดากินังรัสสะโมเปกตามนุสรัง นาหิรุนังวาโสโกวาย าวัญญาปริเทวนา นาตังเปตานมาตายาเอวังเตตันเตยะตโย อา ญาโกดากินาดินา สังกัมปิสุปฏิจิตา
ค่ะก็ขออนุโมทนากับคุณพ่อสมใจนึกวงศ์ตระกูลนะคะที่มาต่อยอดนะคะทั้งยอดปิดยอดพระสร้างเสียงนะคะแล้วก็มาเริ่มยอดสร้างถนนนะคะ ก็ขอให้คุณพ่อสุขภาพแข็งแรงนะคะและก็ขอโมทนากับบริษัทนะคะ ทิพทิพย ประกันภัยนะคะที่ มาทำโรงทานใช่ไหมคะวันนี้มาทำโรงทานอะไรคะ
มาทำโรงทานน้ำดื่มกับขนม
กับขนมนะคะทีมงานมากี่คนคะ
ทีมงานมาทั้งหมดแปดท่านค่ะ
สาขาที่อุดรใช่ไหม
สาขาอุดรธานี
อ๋อท่านประธาน ให้มาเป็นตัวแทนนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะก็โมทนาสาธุแล้วก็เดี๋ยวเรามานับยอดกันนะคะ ขอบคุณน้องโอ๊ะนะคะ
ค่ะสาธุค่ะ
ค่ะสาธุค่ะ
สาธุค่ะ
อ่านับเลยจ้ะ เป็นวันนับโอเค จะรู้ ไปเราไปลงครัวข้างล่างก่อนอันนี้ไว้นี่แหละ ค่ะ
ธรรมดาเขาต้องฉันเสร็จฉันเสร็จแล้วก็ถวาย
เดี๋ยวค่อยมาก่อน เจอกันนี่ ไปเราไปลงครัวก่อนไป โอนะคะ โอนะ นายนี้มา ประธานบริษัท ทิพยประกันภัยจำกัดมหาชนร่วมกับประธานชมรมคนรักหลวงเก้า วันนี้เป็นวันครบรอบห้าปีการจากไปของคุณแม่เครือฟ้าลูกหลานนะคะก็ขอนำเงินยอดนี้ถวายอุทิศแด่ทั้งคุณแม่พรมและคุณแม่เครือฟ้าและคุณแม่ แม่อุทรนะคะก็ถวายเป็นสร้างถนนหลวงพ่อบอกว่าให้เวลาสามปีสร้างถนนใครสร้างถนนเงินก้อนนี้เป็นก้อนแรกขอทุกท่านสุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาวนะคะสาธุค่ะ
อืม
และทุกท่านที่ไม่ได้มานะคะก็ต่อยอด
ให้ ให้ ใจให้เหมือนหนทางเด้อ
ใจให้หมดหนทางนะคะให้ตาม
ใครจะทำไงใครจะเหยียบย่ำไหนใจเย็นอย่างนั้นเด้อให้ใจภาวนา อืมหนทางนี้มันตรงตรงมันตรงนี้หมาก็เท่านี้นะใครเหยียบย่ำใครถ่มน้ำลายใครขี้รถไม่มีโกรธใครเลยนะ ทุกใจทุกคนให้ให้อย่างเป็นหนทางเด้อ นี่บอกคุณแม่ร้อยปีอ่ะ
จ้ะร้อยหนึ่งปีค่ะ
ว้า แล้วเป็นสาวเถางามนี่เนี่ย
น้ำลองหมอลำเก่งๆค่ะหลวงพ่อ
เนี่ย
ค่ะ
จ้ะ
โบลักสีดำเนี่ยเพิ่นมากหลายยายผมน่ะ
เออ อืม
ร้องเพลงให้ยายเครือฟัง
สองเท่าเพิ่น
วันเกิดยายเครือ
เพิ่นเบิ่งแย่งกันกับยายเครือเนี่ย
โอ้ โอ้นี่ของไม่ก็
ค่ะ นี่คือปลาอยู่ศาลากลางน้ำนะคะ วัดป่าหนองแซงมาท่องเที่ยวนะคะ ใครอยากจะเป็นเจ้าภาพนะคะ หนึ่งกระสอบปลานะคะ ค่ะเอาบุญมาฝากนะคะนี่คือ ถนนที่จะหลวงปู่จะสร้างนะคะถนนนะคะจาก ถนนใหญ่คิดว่าน่าจะประมาณ สามถึงสี่ร้อย เมตรนะคะ จะโล่งไปเลยใครที่มาจากหนองคายมาจาก จังหวัดเลยนะคะก็จะ ขับตรงไปแล้วจะเห็นพระใหญ่เลยนะคะเห็นไหมคะ ขอเชิญชวนนะคะ ใครที่มีจิตศรัทธาอยากจะร่วมสร้างถนนนะคะ สามารถโอนเงินเข้าบัญชีเข้าไปหลวงปู่เสมนะคะ ติดต่อมันได้นะคะ โอนเข้าไปบัญชีหลวงพ่อเลยค่ะ โมทนาสาธุ หลวงพ่อบอกว่าถ้าใครที่สร้างถนนคนนั้นอายุจะยืนยาวนะคะ เอาบุญมาฝากนะคะ วัดป่าหนองแซงค่ะ จากนี้มานะคะ แล้วก็จะเป็นถนน นี่ ออกมาจากถนนเลยจ้ะ ยังไงก็ร่วมบุญกันนะคะ ฝากบอกกดไลค์กดแชร์บอกต่อกันด้วยค่ะ